อ่านออกค่ะคุณผู้ชมว่าอันไหนเป็นเนื้อมะเขือเทศ แล้วก็อันไหนเป็นปลาในน้ำมะเขือเทศนะคะ แต่สิ่งที่อ่านออกแต่ไม่เข้าใจก็คือตัวย่อบนผลิตภัณฑ์ค่ะ มันมีเหตุผลไหมคะ มันมีความหมายไหมคะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นั้นๆอย่างไร แล้วเกี่ยวกับการตัดสินใจในการเลือกซื้อหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าสิ่งเหล่านั้นมันแปลว่าอะไร
Did you know คุณรู้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งค่ะ ที่ผู้บริโภคควรใส่ใจเป็นพิเศษ ก่อนเลือกซื้อสินค้าประเภทอาหาร ยา และเครื่องสำอาง ก็คือ วันที่ผลิตและวันหมดอายุค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ จะระบุเอาไว้บนบรรจุภัณฑ์เป็นตัวย่อต่างๆ มากมาย หลายคนก็เลยงุนงงสงสัยว่ามันหมายความว่าอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูคำสองคำที่หลายคนมักสับสน นั่นก็คือคำว่า หมดอายุ และควรบริโภคก่อน อ่ะคำว่าหมดอายุ หมายความว่า วันที่อาหารนั้นหมดอายุ ซึ่งหลังจากวันนั้นแล้ว อาหารจะเกิดอาการเน่าเสียหรือบูด จึงไม่ควรนำมารับประทาน ส่วนคำว่า ควรบริโภคก่อน หมายความว่า อาหารจะมีคุณภาพและรสชาติดี จนถึงวันที่ระบุเอาไว้ แต่หลังจากวันนั้นค่ะ รสชาติหรือคุณค่าทางอาหารอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่สามารถทานได้อยู่นะคะ คำย่อล่ะคะ คำย่อที่เราเห็นส่วนใหญ่จึงเป็นวันที่ผลิต วันที่หมดอายุ และควรบริโภคก่อนนั่นเอง โดยวันที่ผลิตค่ะ จะใช้ MFG ย่อมาจาก Manufacturing Date หรือบางครั้งก็จะใช้คำว่า MFD ย่อมาจากคำว่า Manufactured Date วันที่หมดอายุ ใช้ตัวย่อว่า EXP หรือ EXD ย่อมาจาก expiring date และ expiration date และสำหรับควรบริโภคก่อนวันที่ใช้ตัวย่อว่า บี บี ซึ่งย่อมาจากคำว่า best before หรือ บี บี อี ซึ่งย่อมาจากคำว่า best before end คุณผู้ชมคะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะต้องรู้ว่าเขาเรียงเป็นวันเดือนปี ปีเดือนวัน หรือว่าปีวันเดือนนะคะ พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราจะอ่านฉลากปั๊บ แล้วก็เข้าใจทันที เอาละค่ะ เวลาของเราหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่หมดเวลาให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งคำถามเข้ามาหาเรานะคะ ถ้าใครได้รับการออกอากาศแล้วก็ถ้าแดมยูโรเค้กค่ะ จะส่งตรงถึงบ้านเลย วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ